ท้ายวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของชาวบ้านอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะหน้าแล้งแบบนี้นะคะชาวบ้านที่นี่ออกไปจับแมงอีนูนในเวลากลางคืนเพื่อจะส่งขายสร้างรายได้จุนเจือครอบครัวค่ะ ที่ตลาดของป่าบ้านเทพาอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าได้นำแมงอีนูนมาวางขายให้กับลูกค้าที่ชื่นชอบรับประทานอาหารอีสานในราคาถุงละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทกันอย่างคึกคักค่ะซึ่งแมงอีนูนจะหารับประทานได้เฉพาะช่วงหน้าแล้งเท่านั้นนะคะด้านนายพลดอกคำชาวบ้านบ้านเตยอำเภอม่วงสามสิบที่นำแมงอีนูนมาส่งขายที่ตลาดแห่งนี้เปิดเผยว่า ในช่วงฤดูแล้งของทุกปีตนจะออกจับแมงอีนูนส่งขายเพื่อหารายได้ให้กับครอบครัวโดยจะออกไปจับในช่วงเวลากลางคืนด้วยการใช้วิธีนำไฟไปส่องตามกิ่งไม้และตามในป่าชุมชนค่ะ ในแต่ละคืนก็จะสามารถจับแมงอีนูนได้ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ตัวเลยทีเดียวค่ะโดยรายได้ในแต่ละวันนะคะไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทค่ะ สำหรับแมงอีนูนชาวอีสานสามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายชนิดทั้งคั่วทอดกรอบลาบก้อยใส่มะม่วงเปรี้ยวด้วยนะคะและที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนั่นก็คือใส่ในแกงหน่อไม้นั่นเองค่ะ